ผู้อาวุโสหรือว่าในตอนนั้นก็คือท่านเจ้าอาวาสเอง
ฮะ ใช่แล้วเป็นเจ้าอาวาสเสียนฉือจริงๆอะ
มิน่าในตอนนั้น ข้าถึงรู้สึกคุ้นหน้าพวกท่านทั้งห้ามาก
เอ้ยเออ ศิษย์พี่เสียนตู้ก็คือท่านตู้ ศิษย์พี่เสียนจือก็คือท่านชู งั้นท่านซุน ก็คืออาตมา
<laughs> อย่างนี้นี่เอง จริงสิ ตอนนี้ใต้สื่อทั้งห้ายังมีท่านจินอีกคนนึงไม่ทราบว่าท่านคือใคร
เออ ท่านจิน ก็คือศิษย์พี่เสียนนานเขาถูกติงชุนชิว ฆ่าตายไปแล้ว
ข้าเสียมารยาท ไม่ควรถามมาก
อามิตาพุทธ จอมยุทธเซียว ตอนนั้น เรารับปากท่านกับแม่นางอาจู จะต้องเปิดเผยฐานะให้กับท่าน แต่ ได้ยินว่า แม่นางอาจูที่เฉลียวฉลาดคนนั้นได้สิ้นบุญวาสนาแล้ว
อามิตาพุทธ
อามิตา
ที่แท้ก่อนหน้านี้พี่ใหญ่พบพวกท่านนอกวัดนี่เองทำไมพวกท่านต้องปลอมตัวไปพบพี่ใหญ่ข้าด้วยล่ะ
คุณชายต้วน ท่านอาจจะไม่รู้ตอนที่ศิษย์น้องเสียนขู่ถูกฆ่า เราสืบมาได้ว่าเขาโดนฝ่ามือของยอดฝีมือคนหนึ่ง เขาโดนซัดที่หน้าอก อวัยวะแตกแหลกเหลวจนตาย
ใช่สิอาตมานึกขึ้นได้ว่าสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรของจอมยุทธเซียว ก็เป็นวิชาที่ทรงพลังมาก